พวกเขาเป็นใครกัน พระนักบวชลัทธิเต่างั้นหรือ หรือเป็นเทพเจ้า ไม่ใช่เลย พวกเขาคือ ผู้ที่อยู่ในเงามืดเพื่อกำจัดสิ่งชั่วร้ายคริสตศักราช 525 ดี ขอให้นี่เป็นวงเวทแห่งที่3ของข้า หือ ฮ่าฮ่าฮ่าผู้ถูกเลือกอย่างนั้นหรือ คศ 1854 แม้จะมีกระแสน้ำที่ขึ้นขึ้นลงลงแต่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ในหมู่ผู้แสวงหาธรรมย่อมมีสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่ทำให้พวกศพอมตะนั้นต้องหวาดกลัว นั่นก็คือพวกเรานิกายสามประตูธรรม และเหตุใดพวกเราถึงพิเศษเช่นนั้นกัน นั่นก็เพราะสิ่งนี้ยังไงล่ะ สามประตูธรรมสมบัตินิกายของเรา นิกายสาม ในตอนนั้นตัวข้าก็เข้าใจดีเลย ว่าไม่อาจ จะทำอะไรได้ ในฐานะที่ข้าเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมา และข้ารู้ได้เลยว่า ตัวข้านั้นไม่อาจสืบทอดสมบัติสามประตูธรรมได้คริสตศักราช 1906 นิกายสามประตูธรรม รุ่นที่ 217 ปรมาจารย์หมาเฉา นี่อาจารย์ไม่ต้องกังวลข้าเข้าใจว่าท่านทำอะไรไม่ได้หรอก ไอเด็กอกตัญญูนี่ ตาแก่คนนี้นี่ ตาแก่คนนี้เป็นอาจารย์ของข้าเอง ตั้งแต่ตอนที่ข้าอายุ8 ขวบ ข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงได้มาติดอยู่กับเขาได้ ลูกศิษย์ของมาเฉา เกาห่าวกวง เจ้าหนูหยุดก่อน มองดูข้าด้วยสีหน้าเช่นนั้น นี่ท่านต้องการจะทำอะไรกันแน่ จะสาปแช่งข้างั้นหรือ เอ๋ บ้านของเจ้าอยู่ที่ไหนกัน ข้าจะไปบอกครอบครัวของเจ้า ให้เจ้าไปที่นิกายสามประตูธรรมกับข้า เอาลูกอมของข้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย พองั้นข้าถึงได้เข้าร่วมนิกายนี้ แล้วข้าก็ได้เรียนรู้สิ่งพวกนี้ และสิ่งพวกนี้ด้วย แล้วก็รู้สิ่งนู้นสิ่งนี้อีกมากมาย และสุดท้ายก็ทำมาหากินอะไรไม่ได้เลย บางครั้งเราก็ไปหลุมฝังศพแถวหมู่บ้านเพื่อจัดการกับพวกอมตะ แน่นอนว่าพวกมันมักจะซ่อนอยู่ในหลุมศพ เอาล่ะ เจ้านั่นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ไปซะ มันเสียอีกแล้ว ท่านอาจารย์พลังที่ท่านสอนข้ามันไม่ได้เรื่องเลย มันมาแล้วทิ้งข้าแล้วหนีไปซะ ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก มันไม่สมหวังทุกครั้งไปหรอกนะเจ้าเด็กบ้า ดูข้าให้ดีๆล่ะ ไปซะ ดูสิเป็นไง มันตายไหม นี่นะเรียกว่าพลังเหนือธรรมชาติยังไงล่ะ ท่าทางหลังจากอวดเบ่งสำเร็จ ทำไมอาจารย์ถึงเก่งจริงๆนั่นคือสิ่งที่เจ้าคิดอยู่ใช่ไหมล่ะ ดูสิอาจารย์ตะวันกำลังขึ้นแล้วข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะเข้ามาช่วยเลยนะ หา พลังยันของตาแก่นั่นส่งพลังมากถึงเพียงนี้ปีศาจแบบใดกันที่ทำให้เขาสิ้นหวังได้ขนาดนั้นกันณหมู่บ้านใกล้เคียง ท่านผู้มีพระคุณเช่นนี้หมู่บ้านของพวกเราก็กลับมาสงบสุขแล้วข้าไม่รู้จะขอบคุณท่านเช่นไรเลย คือว่าที่นี่ที่ไหนเนาะ เอาเป็นว่าพวกเจ้าให้พืชผลไม้กับข้าก็พอแล้วล่ะ วันนี้แดดร้อนจังเหตุใดท่านถึงต้องกังวลในการเล่าความหลังของตนกันมันน่าอายหรือไงกัน พอพูดแล้วอาจารย์ของท่านน่าจะแข็งแกร่งมากเลยใช่ไหม แล้วทำไมพวกท่านถึงเกือบจะถูกศพอมตะนั่นจัดการเอาได้เล่า เพราะมันไม่ใช่ศพอมตะทั่วไปนะสิ ที่ผ่านมาเราพบเพียงศพอมตะที่มาจากความตายของคนธรรมดาทั่วไปนอกจากความอมตะแล้วพละกำลังกับความเร็วอันยอดเยี่ยมแล้วมันก็เหมือนพวกศพไร้สติปัญญาที่หิวโหยกระหายเลือดไม่ใช่เรื่องยากที่จะจัดการพวกมัน แต่ศพอมตะที่ข้าเจอในตอนนั้นมันคือศพของผู้มีพลังเวทพวกเราเรียกมันว่าศพธรรมไม่เพียงแต่จะมีความฉลาดที่ไม่ด้อยไปกว่ามนุษย์และร่างกายที่แข็งราวกับเหล็กแต่ยังมีพละกำลังและคาถาเหนือธรรมชาติที่เข้าใจยากอีกด้วย ด้วยพลังของเราในตอนนั้นเราไม่สามารถทำอะไรมันได้แม้แต่น้อย หนีหนีไปซะพาทุกคนหนีไปซะเราต้องให้สมบัติสามประตูธรรมสืบทอดต่อๆกันไปให้ได้ หลังจากนั้นข้าก็ได้หนีไปยังวังแห่งที่สามที่ไม่มีใครรู้จักหลังจากนั้นข้าก็ได้รับพวกเจ้าเข้ามาเป็นศิษย์ ข้าหวังว่าเจ้าทั้งสามจะสามารถฟื้นฟูนิกายของเราได้โดยเฉพาะเจ้าอย่าทำให้ข้าผิดหวังซะล่ะ ยังไงเนี่ยนี่ท่านกำลังโยนความรับผิดชอบให้ข้างั้นหรือ น้อยเจ้าไม่รู้หรอกว่าแต่ก่อนเราเจ๋งขนาดไหนกัน โมอีกแล้ว ในประวัติศาสตร์นิกายสามประตูธรรมของเรานั้นมีปรมาจารย์มากที่สุดซึ่งเหนือกว่านิกายอื่นๆอีกหลายพันแห่ง เรามีเหล่าปรมาจารย์ที่ว่ากันว่าอยู่ในจุดสูงสุด ท่านเจียงหมิงจือที่รู้จักกันในนามราชาผู้อมตะแห่งธรรมทั้งปวง ท่านกงซุนหลิงที่รู้จักกันในนามเจ้าแห่งชีวิตและความตายและพวกเขาทั้งหมดต่างเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ หาวกวงเป้าหมายของเจ้าคือต้องอยู่ในระดับพวกเขาและสืบทอดสมบัติสามประตูธรรมซะ ย่า ยันทองคำ เจ้าเด็กโง่ข้าบอกแล้วไงว่าเจ้าต้องปรับแต่งยันด้วยตนเองเท่านั้นมันถึงจะสามารถใช้พลังได้เต็มที่ เจ้าไม่สามารถฝึกแบบครึ่งๆกลางๆเพื่อเป็นปรมาจารย์ได้หรอกนะ ค่อยๆฝึกไป ชิ อย่าเร่งรีบเจ้ายังเด็กอยู่ในฐานะอาจารย์ข้าเชื่อว่าเจ้าจะเก่งได้แน่ เพราะยังไงเจ้าก็คือศิษย์ที่ถูกเลือกโดยสามประตูธรรมแห่งพระจันทร์ นี่คือชะตากรรมงั้นเหรอหรือว่าโชคชะตา ท่านอาจารย์ท่านเชื่อเรื่องพวกนี้หรือไม่ เหล่าปรมาจารย์ย่อมเชื่อในโชคชะตาอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นคงไม่มีการพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาอยู่ทุกวี่ทุกวันหรอก และชะตากรรมของนิกายสามประตูธรรมนั้น จะต้องกำจัดต้นตอของศพอมตะทั้งหมด จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนั้นนิกายสามประตูธรรมเราจะไม่มีวันตายเช่นนั้น และเมื่อนั้นเจ้าจะถูกเลือกโดยประตูธรรมแห่งพระจันทร์ ข้าอยากจะพูดอะไรสักหน่อยข้าไม่ฟังสิ่งที่ตายไปแล้วหรอกนะ และต่อให้นิกายสามประตูธรรมจะพังพินาศไปข้าก็ไม่สนมันคงจะดีกว่าอีกถ้าข้าได้กลับไปใช้ชีวิตทำนา เจ้าลูกศิษย์อกตัญญูใครเป็นคนพาเจ้ามาในตอนนั้นที่เจ้าไม่เหลือใครแล้ว ข้าเป็นเช่นนั้นหรอกเหรอ แล้วทำไมอาจารย์อย่างข้าต้องมาดึงเกวียนแล้วศิษย์อย่างเจ้านั่งสบายๆตรงนั้นกันฮะ อ้าวท่านเพิ่งสังเกตเห็นงั้นหรือ พี่สาวพี่ใหญ่ครั้งนี้ข้าทำได้ดีด้วยล่ะ เงียบไปเลยนี่เจ้าจะตะโกนหาพระแสงอะไรกัน มีบางอย่างผิดปกติ นี่พวกท่านได้ยินข้าไหมเนี่ย ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วย ท่านอาจารย์ เจ้าเองงั้นหรือข้าจำเจ้าได้เจ้าชื่อหมาเฉาใช่หรือไม่ข้าบังเอิญผ่านมาได้กลิ่นที่คุณเคยโชยมา นี่แก ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารอจนถึงตอนนี้ก็เพื่อให้เจ้าได้เห็นภาพเช่นนี้อีกครั้งยังไงล่ะ หน่อยนะแก ข้าแทบจะอดไม่ไหวแล้ว ไม่นะ หาวกวงเจ้าพาทุกคนออกไปเร็วเข้าข้าจะสกัดมันไว้ให้ ท่านอาจารย์เรามาสู้ด้วยกันเถอะ เจ้าเด็กโง่ เจ้าต้องการให้พี่น้องของเจ้าถูกฝังอยู่ที่นี่งั้นหรือเจ้าต้องการให้นิกายประตูธรรมล่มสลายไปในวันนี้งั้นหรือ เราต้องให้นิกายสามประตูธรรมอยู่ต่อไป น้องเล็กรีบหนีไปซะ หาวกวงเจ้าจงรับสิ่งนี้ไป นี่คือสมบัติของนิกายเรา มันคือสามประตูธรรมแห่งจันทราเป็นเวลา30 ปีแล้วในฐานะอาจารย์แต่ข้าไม่อาจเข้าใจมันได้เลย จากนี้ไปข้าคงต้องพึ่งเจ้าแล้วล่ะ ไปได้แล้วท่านอาจารย์ พวกเจ้าจงจำไว้ อย่าฝืนตัวเองและจงใช้ชีวิตให้มีความสุข ท่านอาจารย์ พลังของเจ้าแข็งกล้าขึ้นเยอะเลยนะฮ่าฮ่าฮ่ารสชาติมันคงจะอร่อยน่าดูเลยและข้าไม่ได้หมายถึงฝีมือการทำอาหารของเจ้าหรอกนะ ข้ามั่นใจเลยว่ารสชาติของเจ้าจะเหนือกว่าสหายของเจ้าซะอีก เจ้าปีศาจวันนี้เจ้าจะต้องชดใช้สิ่งที่เจ้าทำลงไป เข้ามา ทำไมต้องเป็นข้า ทำไมกันโถ่เว้ยตาแก่นี่ นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีของข้าเลยนะ นี่เจ้าเอาเหล้าที่ข้าหมักไว้20 ปีไปงั้นหรือถ้าเจ้ายังวาดยันไม่ได้ข้าไม่ให้อภัยเจ้าแน่เจ้าเด็กบ้า ยังไม่สำเร็จหรือไงเช่นนั้นเจ้าก็ลองทำใหม่สิส่วนเรื่องเหล้าสำหรับปรมาจารย์เช่นข้าอีก20 ปีก็ยังไม่สาย เจ้าอย่าประมาทไปหาวกวงสักวันเจ้าอาจจะได้เห็นจันทราที่ส่องสว่างอยู่บนผืนนภาก็เป็นไปได้ ข้ายังไม่ได้ตอบแทนท่านสักครั้งเลยนะ ห่าวกวง เจ้าผู้ถูกเลือก เวลาแห่งการลงทัณฑ์มาถึงแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่โชคชะตามาบรรจบกัน จงข้ามกำแพงแห่งกาลเวลาและขอความช่วยเหลือจากข้าซะศิษย์ของข้าณ ปีคริสตศักราช 525 ข้ามีนามว่า ราชาอมตะแห่งธรรมทั้งปวง นั่นมันสามประตูธรรม และนั่น เจียงหมิงจืองั้นหรือจะเป็นเช่นไรหากข้ามีพลังของตำนานเมื่อหลายพันปีก่อน ห่าวกวงเจ้าพูดถึงสิ่งใดกัน รีบไปเร็วเข้าศิษย์น้อง โปรดช่วยอาจารย์ของข้าด้วยตอนนี้ท่านกำลังเสี่ยงอันตรายสู้กับปีศาจนั่นอยู่ขอรับ ห่าวกวง เจ้าคุยกับใครอยู่กัน เช่นนั้นจงฟัง ห่าวกวงเจ้าจะทำอะไรนะ เจ้าจะปล่อยให้การเสียสละของท่านอาจารย์สูญเปล่างั้นหรือ เจ้าปีศาจนั่นดูถูกนิกายของข้ามากเกินไปแล้ว นี่คือยันที่ข้าทำขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อเจ้าโดยเฉพาะ ท่านอาจารย์ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเป็นเด็กที่ดีงามเสียจริง เจ้าเด็กบ้า ท่านอาจารย์ ศิษย์ของท่านมาแล้วขอรับ ยังอยากจะหนีอยู่อีกงั้นหรือ ตอนนี้ ถึงเวลาที่จะทำเครื่องหมายแล้ว ตรงนั้น ใช่เลย แย่แล้ว ข้าหลบไม่พ้นแน่ เออ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าทั้งสองอีกแล้วงั้นหรือ พวกเจ้าอยากให้นิกายของเราถูกทำลายด้วยสิ่งนี้งั้นหรือ ไม่มีวัน แม้ว่าเจ้าจะสามารถใช้พลังของมันได้เพียงครึ่งเดียวก็ตามแต่แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้ว ปล่อยให้สัตว์ร้ายตัวนี้ได้รับรู้ ถึงพลังที่แท้จริงของนิกายสามประตูธรรมของเรา นี่มัน บ้าอะไรกันวะเนี่ยข้าไม่เคยเห็นพลังเช่นนี้มาก่อนเลย ยันแห่งดาบที่พังทลาย เต็มพลังงั้นเหรอ อะไรกัน ห้าวกวง นิกายสามประตูธรรมของเราจะคงอยู่ต่อไปหนีไปเลยศิษย์น้องจงสืบทอดนิกายของเราต่อไป หากความชั่วร้ายยังไม่ถูกทำลายหัวใจของเต่าจะยังคงอยู่นิกายสามประตูธรรมของข้า จะไม่มีวันเสื่อมคลาย ไม่ ท่านอาจารย์ศิษย์พี่ทั้งหลาย พวกท่าน เห็นหรือไม่ เจ้าเด็กบ้าที่พยายามทำตัวเท่ตรงนั้นน่ะ เป็นศิษย์ของข้าเอง เด็กคนนั้นเป็นผู้ถูกเลือกงั้นสินะ เราเข้าใกล้ไปอีกก้าวแล้ว จังหวะลิขิตชะตา แต่ว่านี่ยังไม่พอ ยังเหลืออีกหนึ่ง นี่มัน สามประตูธรรมคืนเดือนเดียวกันคริสตศักราช 2020